It's 12:45 on a Tuesday. I don't really care what you say. I'm just getting off my face.
ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะปานตามเช่นเคยนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปมานานนะครับวันนี้ขออัดคลิปเกี่ยวกับเกม Free Fire ไปพอเหอะเดี๋ยวก็จะคอโอเคครับ ก็หลายๆคนนะครับ ก็เจอโปรมาหลายคนแล้วนะครับ นี่ครับผมก็มี หลักฐานนะว่าผมแบน รายงานไปหลายคนเนี่ยดูดิ เนี่ยผมรายงานไปสักประมาณ1 2น่าจะ7คนมั้งจำได้นะว่าผมสุ่มจะเปิดโอเคครับ เดี๋ยววันนี้เข้าในโหมดโซนฟรีสไตล์กัน แล้วก็โหมดก็สวัสดีโอเคครับ เดี๋ยวไปทดสอบดูกันนะว่า จะมีโปรอีกหรือไม่ก็ไปรับชมกันเลย ไปดิ โอเคครับก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ทำไมวันนี้ กี่คนวะ จริงๆผมเพิ่งเล่นนะเปล่าอันนี้เล่นตั้งนานแล้วนะแต่ คือผมไป reset ใหม่แบบ ไป report ใหม่นะครับ คือเครื่องมีปัญหาตอนแรกมันเข้าเกมไม่ได้ใช่ไหม ผมก็เลยไป report ใหม่ นะครับก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันต้องให้เข้า ID ใหม่ อันนี้ไม่ใช่ ID ใหม่นะครับผมเข้าเฟซไงประเด็น เอ้ยไม่ใช่ประเด็น เอ้ย สักที โอ้อันนี้มันก็จริง เอ๊ะแต่ผมสงสัยมันนานแล้วอยู่ไหนวะ เฮ้ย ขอดูคนสายเติมไม่ใช่ สายเติม โอ้รู้เลยโป โอเค ไม่ใช่โป โอ้ ไม่ใช่โป เฮ้ยโปแน่จริงโปไหมกูเห็นดิ ฮะ ไม่แตก แตกละ ไงวะ
Surprise, motherfucker.
And his name is John C.
แตกเยอะนะเนี่ย โอเคครับก็ ขาดไอ้บัวไม่ได้เลย ก็รักไอ้บัว มันจะกี้เห็นไหม4 กับ 4 5มันจะกี้มันไม่โดนหัว ถ้าผมยิงแบบนี้รับรองมันไม่โดนแต่ถ้ามันเป็นคอมมันจะโดนง่ายกว่าใช่ไหม แต่ ถ้าเป็นผมคิดแต่ผมว่ามันเล่นยากก็ผมเคยทดสอบเล่นแล้วแต่ ประเด็นมันอัดคลิปในคอมไม่เป็นแต่ผมอัดเป็นแต่ตัดต่อไม่เป็น ผมก็อยากซื้อไมค์มาเตรียมตัวเพื่อเปิดนะ เปิดลองอัดคลิปในคอมนะ เห็นไหมวะ แค่หนึ่งคน ใครอะผมรัก GM
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเว้ย ราชาโป
อุ้ยหัวรัวมันเนี่ย ราชาโป๊นั่นน่ะ โอเคกูขาดลูกสองกูหลักลูกสอง คือผมแม่งเล่นไก่นะ จริงนี่เรื่องจริงเพราะผมแม่งก็ยังไม่ได้ยิงสักคนนะถ้าผมยิงตรงว่าไม่ค่อยไก่นะแต่ ประเด็นมันมีคนแย่งไปอ่ะ ทำไมต้องแย่งของกูด้วยอันนี้จะเป็นคนโหดนะเนี่ยไอ้พวกนี้ รู้จักแรง เดี๋ยวต้องดูแรงครับหรือดู การสังหาร นี่ถ้ามันยิงหัวรัวๆนี่มันใช่ว่าละ มันต้องมีการสังหารด้วยใช่ไหมล่ะ เฮ้ยหนึ่งนัดแตกได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยพี่คนไหนวะ เดี๋ยวคุณ พี่เบอร์ดำ เฮ้ยผมอยากลองไปนะ ผมว่าทีมนู้นน่าจะเล่นเอาจริงเอาจัง เดี๋ยวดูก่อนโหมีแคนเยอะนะเนี่ย แต่ว่าทีมนู้นน่าจะเต็มตัวเล่นเอาจริงเอาจังแล้ว ผมสัมผัสได้เลย เฮ้ย เฮ้ย เฉยเลย เฉยเลย ไหนอะ เดี๋ยว เฉยเลยแตกเฉย เฮ้ย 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 ตามนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายเย้ ก็คลิปหน้าถ้ามีรถบัสมาแบบมาให้รีวิวนะผมก็เตรียมตัวพร้อมแล้วก็โอเค จบเพียงแค่นี้บาย
12:45 on a Tuesday.
เจอกันใหม่นะครับผม
I don't really care what you say. I'm just getting off my face tonight. 'Cause I'm just trying to live through the weekend. I don't know how I'm supposed to breathe when.